While the pain was over, keep you warm by the roaring sea. You meant the world to me.
ฮัลโหล BHAN JAH Channel สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการเช็คหรือว่าการซ่อมปั๊มลมแบบ oil free เบื้องต้นครับผม ปัญหาที่ผมเจอก็คือเขาปั๊มลมเข้าถังช้าครับ แบบว่าช้ามากๆครับ เนี่ยกว่าจะเต็มตรงเนี้ยโอ้รอไปสักครึ่งชั่วโมงเลยครับช้ามาก อีกอย่างหนึ่งผมกลัวมอเตอร์มันไหม้ด้วยครับกลัวขดลวดไหม้ซึ่งผมมีวิธีดูอีกหนึ่งวิธีครับผม วิธีนี้ใช้งบประมาณ0 บาทครับผม ไม่ต้องใช้งบประมาณใดๆเลย บางท่านอาจจะว่าถ้าปั๊มลมเข้าช้านี่อาจจะเป็น ประเก็นรั่วก็ได้ อันนี้ก็มันก็มีส่วนครับผม เดี๋ยวลองมาฟังเสียงครับผมจะเปิดปั๊มลมก่อนครับ นี่ครับ ปั๊มมันจะดังเหมือนไม่มีกำลังอัดครับผม เนี่ยมันดังประมาณนี้ครับผม ดูเกจวัดนะครับ ตัวเกจเนี่ยนิ่งเลยครับผม ไม่ค่อยวิ่งนะครับ กว่าผมจะปั๊มเต็มประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม ซึ่งมันช้ามากกลัวมอเตอร์มันจะไหม้ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองใช้วิธีนี้นะครับผม ให้เพื่อนๆลองมาดูตัว ดูดอากาศครับผม นี่ครับ เป็นตัวกรองครับผม ข้างในมันจะเป็นกรองอยู่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหมุนกับมือไม่ออกก็ใช้ประแจครับผม ผมไม่แน่ใจว่าเป็นประแจเบอร์อะไร แต่ของผมเนี่ยใช้มือหมุนได้ครับ ก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาไปเลยครับ เดี๋ยวเพื่อนๆรอฟังเสียงครับผม เพื่อนๆลองจำเสียงนี้ไว้นะครับ นี่ครับผม นี่คือเสียงปกติของเขาครับ แต่เมื่อกี้พอผมใส่ตัวนี้เสียงมันจะปับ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 เหมือนมันไม่มีกำลังอัดครับผมให้เพื่อนดูตรงนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะครับ นี่ครับ ให้เพื่อนดูตรงนี้ครับผม นี่ครับ นี่คือช่องที่ตัวรับอากาศครับผม เป็นดูดอากาศเข้ามา แล้วก็มาผ่านใน จะสังเกตว่ามีกรองอยู่ข้างในครับผม เป็นกรองอากาศ นี่ครับ วิธีแรกที่เพื่อนๆจะดูนะครับนี่ครับ ดูรูตรงนี้ครับผม บางทีพวกแมลงมันจะเอามาทำรังในรูนี้ครับผม บางท่านอาจจะเป็นท่อ สายยางออกมาเล็กๆ ขนาดประมาณ 10 เซนก็ได้ครับผม บางเครื่องก็จะเป็นแบบนั้น แต่ของผมเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ช่องนี้ครับผม คือช่องอากาศเข้าครับ ซึ่งมันมีแมงมาทำรังตรงนี้ครับผม นี่เห็นไหมครับ ถ้าแมงมาทำรังตรงนี้ก็คืออากาศไม่สามารถเข้าไปได้ครับผมมันก็จะดังเหมือนไม่มีแรงอัดครับผมเดี๋ยวผมจะเอา เศษไม้ครับผมมาเขี่ยตรงนี้มันหลุดออกไปครับนี่ก็น่าจะเป็นพวกรังแมงหมาบ้าครับผมแมงหมาบ้าชอบมาทำรังครับเดี๋ยวเราดูนะครับครับผมอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ก็คือ นี่ครับเพื่อนๆอาจจะเป็นไม้หรือว่าเป็นเหล็ก เล็กๆก็ได้ครับผมเอามาแหย่ตรงนี้ครับผมแหย่รูนี้ออกเลย นี่ครับมันจะเป็น ก็จะมาทำรังตรงนี้ครับผมนี่ครับ นี่เห็นไหมครับ นี่คือ ปัญหาที่ทำให้ปั๊มลมของเราไม่มีแรงอัดครับผม นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ แถวบ้านผมเรียกแมงหมาบ้าครับผมชอบมาทำรังแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับอันตรายเลยครับนี่ หรือเพื่อนอาจจะถอดก็ได้ครับ นี่ครับ ลองถอดออกมาทำความสะอาดครับผม นี่ครับ นี่ครับเป็นไหมเพื่อน เต็มเลยครับผม นี่ครับแมงหมาบ้าครับผมนี่ครับ เนี่ยอันตรายมากเลยครับผมนี่มันจะแทรกอยู่ตรงเนี้ย บางทีอาจจะทำให้กองเราเนี่ย ขาดก็ได้ครับผม เพื่อนๆหมั่นเช็คด้วยนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปซื้อประเก็นมาเปลี่ยน ให้เพื่อนๆเช็คดูนี้ก่อนครับผมก่อนที่จะเสียเงินให้มาดูตรงนี้ก่อน เพราะว่า โดยส่วนมาก ปั๊มลมดูดไม่เข้าจะเป็นอาการนี้มากกว่าครับผมส่วนอาการมอเตอร์ไหม้อาจจะมาจากสาเหตุนี้ครับผม ตัวช่องเนี่ยมันตันครับทำให้มอเตอร์ทำงานหนักครับผม มันก็เลยทำให้มอเตอร์ไหม้ได้ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่า มอเตอร์ของเราเนี่ยปั๊มลมไม่ค่อยเข้านะครับผมให้เพื่อนๆมาดูมาเช็คตัวนี้ก่อนเลยนะครับอันดับแรกครับผม ก่อนที่เพื่อนๆจะเสียเงินครับ นี่ครับงบ0 บาทครับผม ก็พยายามทำความสะอาดครับผมนี่ครับมันจะเป็นกองกระดาษอยู่ครับผมหรือเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นลมเป่าก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ตัวนี้สำคัญมากเลยครับผมนี่ลมมันจะเข้าไปทางนี้ครับผม แล้วก็ทะลุมาตรงนี้นี่ตรงนี้ แมงมันชอบมาทำรังตรงนี้ครับ ถ้าเกิด ปั๊มลมท่านไหนเป็นแบบ2มอเตอร์นะครับผมก็ถอดมาดูทั้ง2มอเตอร์เลยครับของผมเป็นปั๊มเจ็ตครับผมเป็นปั๊มขนาด25ลิตรครับผมขนาดวัตต์ก็ประมาณ550วัตต์ครับผม จากนั้นก็ประกอบเข้าไปเลยครับ นี่จากนั้นก็หมุนเลยครับ ปั๊บนี่ก็ล็อกอยู่แล้วครับถ้าเป็นปั๊ม oil free แบบผมเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนประเก็นนะครับผมให้ดูที่วัตต์ครับผมวัตต์550วัตต์750วัตต์1000วัตต์อะไรประมาณนี้ก็จะไปดูเบอร์ประเก็นครับผมประเก็นเขาจะเป็นเบอร์อยู่ครับให้ดูที่กำลังวัตต์ครับแล้วก็จะสามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้ครับผมไม่ต้องไปที่ร้านเลยแต่วิธีแรกก่อนที่ท่านจะเสียตังค์เนี่ยให้ท่านดูที่ ตัวกรองอากาศก่อนนะครับผม นี่ครับตัวเนี้ยสำคัญมากๆเลยครับ ลมมันไม่เข้าครับผมถ้ามีสิ่งอุดตันอยู่ในรูแบบนี้ ปั๊มก็จะทำงานแบบ เหมือนทำเหนื่อยครับผม ทำไปเหนื่อยไปทำไปเหนื่อยไปกำลังลมก็เต็มถังช้าครับผม มันไม่มีแรงอัดเข้ามาครับ ให้เพื่อนๆเช็คตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ตัวนี้เข้าไปครับผม นี่ครับ ขันเข้าไปเลย นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ นี่ครับ นี่คือเสียงเครื่องปกติครับผม เดี๋ยวเรามาดูเกจกันครับผม นี่เห็นไหมครับ เกจวิ่งดีเลยครับผมนี่ เกจวิ่งปรื๊ดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับแป๊บเดียวจะ60แล้วครับ นี่ครับนี่ครับ แป๊บเดียวไม่ถึง1 นาที60แล้วครับผม ครับผมนี่ก็เป็นการเช็คปั๊มลมแบบคร่าวๆครับผมก่อนที่ท่านจะเอาไปซ่อมที่ร้านครับให้เพื่อนลองเช็คตัวกรองอากาศก่อนครับผมว่ากรองมันตันหรือเปล่ามันมีอะไรไปอุดตันช่องลมหรือเปล่าให้เพื่อนเช็คตัวนี้ก่อนเพื่อนเลยครับอันดับ2ก็คือถ้าตรงนั้นไม่ตันแล้วให้มาดูที่ปะเก็นครับผมปะเก็นเนี่ยเราสามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้ครับผมเบอร์ปะเก็นให้ดูจากกำลังวัตต์ครับก็สามารถสั่งได้ครับผมในออนไลน์เยอะแยะครับปั๊มลมผมก็เป็นปกติแล้วครับผมก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ก็มาสาธิตวิธีการเช็คปั๊มลมคร่าวๆก่อนที่ท่านจะเสียตังค์ด้วยงบ0 บาทครับผม ก็เพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูครับผม บางทีอาจจะเป็นประโยชน์ครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องบ้านจ่านะครับผม สำหรับวันนี้บ้านจ่า Channel ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม สวัสดีครับ